สวัสดีค่ะหนิง Eri นะคะ ทุกคนหนิงกลับมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะ วันนี้เป็นคืนที่สองพอกลับมาก็แบบ สลบไสลจนแบบง่วงติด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 กันมันอาจจะเป็นเพราะร่างกายหนิงแบบอ่อนล้ามาก เพราะว่าหนิงอะไปญี่ปุ่นเนี่ย14 วันเนี่ยคือ 14 วันนี้ฉันออกจากห้องทุกวันเลยออกไปเดินเล่ร่อนตะเล็ดเตะเตะไปเรื่อยเปื่อยนะไปเที่ยวที่นู่นไปที่นี่นะฉันไม่เคยนอนอยู่ในห้องเลยนะคือบอกแล้วว่าเช่าโรงแรมไว้เพื่อฝากของแล้วก็อาศัยนอนอย่างเดียวเลย อาศัยนอนอาศัยอาบน้ำตื่นเช้ามาฉันก็ออกแล้วอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยววันนี้จะขอพูดถึงเรื่องการใช้บริการของสายการบินดีกว่านะ มันหนิงจะพูดสองเรื่องด้วยกันนะ คือมันอาจจะยาวก็เลยว่าจะแยกเป็นสองคลิป ก็คือเรื่องความประทับใจแล้วก็ ด้านการบริการของสายการบิน Japan Airlines นะอีกคลิปหนึ่ง ส่วนอีกคลิปหนึ่งเนี่ยหนิงจะพูดถึง การได้นั่งเครื่องบินแบบได้รับบริการในคลาสของ Business Class นะว่ามันแตกต่างกับ Economy หรือ Premium อย่างไรอะไรเงี้ยมันเป็นครั้งแรกที่หนิงได้นั่งBusiness Class อะนะอ่ะขอพูดเรื่องนี้ก่อนละกัน เรื่อง ความแบบการได้รับการบริการของ Business นะคือมันก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของหนิงนะหรือถ้าเอาจริงๆแล้วอ่ะคือไม่ได้อยากประมาทตัวเองนะ คือการที่เราจะได้นั่งชั้น Business Class เนี่ยหนิงว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ มันต้องสำหรับคนที่มีเงินเหลือๆจริงๆเลยนะทุกคน ก็คือ ค่าเครื่องบินเนี่ยก็ประมาณ 7-8 หมื่นบาทของสายการบิน Japan Airlines ใช่ไหมแต่ว่าโอเคหนิงก็ โชคดีที่มีแฟนคลับเขาใจดีแล้วก็เขานั่งแต่ BC มาตลอดเลยนะเขาก็เลยอยากให้หนิงอ่ะได้มีโอกาสนั่งแบบ BC สักครั้งหนึ่งนะถ้าใช้ Business Class มันจะยาวขอพูดสั้นๆว่า BC แล้วกัน ก็เขาก็อยากให้หนิงได้รับ เหมือนกับว่าอยากให้หนิงได้ไปรับประสบการณ์ของการนั่งชั้น BC เนี่ยว่ามันเป็นยังไงมันแตกต่างยังไงใช่ไหมซึ่งแบบต้องกราบขอบพระคุณงามๆอีกครั้งหนึ่งนะคะลำพังตัวหนิงเองอะ ต่อให้หนิงมีเงินหลักล้านนะหมายถึงว่าเงินเก็บนะหนิงก็คงไม่นั่งถ้าหนิงจะนั่งแบบ BC หรือ First Class อะไรเงี้ยหนิงขอมีเงินแบบหลายล้านหน่อยละกัน เพราะมันเสียดายนะ ต้องบอกอย่างนี้นะทุกคนเมื่อก่อนเนี่ยหนิงอะเป็นคนที่นั่งEconomy มาตลอดเลยนะคือชั้นประหยัดอะ แล้วหนิงก็เห็นว่ารู้ว่ามันมี BC แล้วก็ First Class แต่ความรู้สึกตอนนั้นมันก็คิดอย่างเดียวว่า แล้วยังไงวะคือเป็นความคิดที่อาจจะแย่หน่อยนะตรงที่แบบว่าไม่ว่าจะนั่งชั้นไหนอ่ะเวลาเครื่องบินตกอ่ะตุยทุกคนทุกคนไม่มีใครรอดอันนี้คิดแบบนั้นจริงๆเมื่อก่อนนี้นะก็เลยคิดว่านั่งไปเถอะนั่งชั้นประหยัดก็ได้แต่จริงๆแล้วกูไม่มีปัญญาซื้อเพราะว่าฉันไม่เคยรู้เรื่องค่าตั๋วเครื่องบินของราคา First Class กับ BC ว่ามันแพงขนาดไหนพอไปดูเข้าจริงๆแล้วเฮ้ย แม่งเป็นบางสายเป็นแสนเลยนะแล้วก็ 7-8 หมื่นใช่ไหมโอเคอ่ะ อันดับแรกเลย การให้บริการเนี่ย มันจะมีชั้นแบบเวลาเราเข้าไป book เราเข้าไปเช็คอินนะ คือมันจะบ่งบอกเลยว่า อันนี้นะเป็นชั้นพรีเมียมแล้วก็ BC ก็คือ Business นะ แล้วก็อีกชั้นนึง First Class มันจะมีทางแยกกันไปใช่ปะส่วนชั้น Economy หรือประหยัดเนี่ย มันก็จะแบบไม่มีการบ่งบอกสถานะอะไรใด ๆ ก็คือใครเดินเข้ามาปุ๊บเจอเคาน์เตอร์ Japan ก็เช็คอินได้เลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ทุกคนก็จะไปซึ่งฉันก็อยู่ในกลุ่มนั้นส่วนใหญ่นะ ฉันนั่งเครื่องบินมา100กว่าเที่ยวแล้วเนี่ยจะเป็นร้อยแล้วนะ ฉันไม่เคยนั่ง BC เลย แล้วก็อ๋อฉันเคยนั่งพรีเมียมครั้งหนึ่งอันนั้นคือคุณนกเขาใจดีเขาเคยตีพรีเมียมให้ฉันครั้งหนึ่งนะ ก็คือแบบ มันก็มีความแตกต่างอยู่พอสมควร อ่ะเอานี้ก่อนละกันนะ ขอบรรยายนิดนึงทุกคน แล้วก็เข้าไปในเข้าไป booking เข้าไปเช็คอินนะ ก็คือโหลดกระเป๋า แต่ว่าน่าเสียดายตรงที่ว่าฉันไม่มีโอกาสได้เช็คอินเคาน์เตอร์ business class เพราะว่าฉันเนี่ยถูกต้อนให้ไปใช้ในชั้นประหยัดก็คือ Economy ซึ่งก็เอ๊ะอยู่เหมือนกันว่า เอ้า ก็ตี Business Class มาแล้วทำไมให้ไปเช็คอินที่หน้าเคาน์เตอร์Economy ถ้าอย่างนั้นสมมุติฉันนั่ง First Class มา สมมุติฉันมีตั๋ว First Class ใช่ปะแล้ว First Class เนี่ยมันมีคนกำลังเช็คอินอยู่ Business ก็มีคนเช็คอินอยู่ บังเอิญ Economy ว่าง นั่นหมายความว่า ฉันก็ต้องไปเช็คอินที่หน้า Economy เหรอ อันนี้คือเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเรื่องนี้ อ่ะโอเคจบ เดี๋ยวฉันต้องพูดเยอะเลยอันเนี้ยนะ เพราะว่ามันไม่ประทับใจ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เมื่อเช็คอินเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วสิ่งที่ฉันได้รับก็คือว่ามันมีช่องเขาเรียกว่าช่องอะไรนะ fast track fast track ก็คือการที่เราจะเข้าไปในเช็คอินแบบไปเจอตมอีกทีหนึ่งอะซึ่งในความเป็นจริงแล้วอะถ้าเกิดมาเป็น business มาชั้นพวกประหยัดใช่ปะหรือพรีเมียมเราก็จะมีอีกช่องหนึ่งที่บางคนปกติทั่วไปเข้ากัน แต่พอเป็น BC หรือ First Class มันจะเป็น Fast Track ซึ่งเราสามารถไม่ต้องเข้าแถวรวมกับใครเลย เข้าไปถึงปุ๊บเสร็จปรับเรียบร้อยใช่ปะดีมากเลย แล้วก็มีเล้าให้ใช้ เล้าเนี่ยจริงๆเราสามารถที่จะไปใช้เล้าของเล้าอื่นๆได้ที่มี connect กันกับJapan Airlines อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เสียดายตรงที่ฉันไม่ได้ไปใช้ก็คือเราสามารถที่จะไปใช้ของ Oman Air นะก็คือเขาว่ากันว่ามันสามารถใช้ด้วยกันได้ แต่ฉันไม่ได้ไปไงฉันก็ใช้แค่ Japan ก็ Japan พอฉันเข้า Fast Track เสร็จปุ๊บเข้าไปข้างในเนี่ยอ่ะพูดถึงตอนขึ้นเครื่องเลยแล้วกัน พอเราขึ้นไปนั่งบนเครื่องปุ๊บน่ะเธอที่นั่งเนี่ยมันแบบ OR มากเลย อันนี้แค่ BC นะ ถ้า First Class จะยิ่งใหญ่อลังการกว่านี้อีก แล้วอาหารที่เขามาให้เราเนี่ยเขาจะมีเมนูมาให้เราเลือกว่าเราอยากจะกินเมนูแบบไหนอะไรอย่างไง มันมีอาหารหลายแบบให้เราเลือกใช่ปะที่สำคัญคือมันก็จะมี เครื่องดื่มที่เขาสามารถที่เขาเขียนเอาไว้ว่าสามารถขอได้ all the time ก็คือตลอดเวลาจะเป็นไวน์ไวน์ขาวไวน์แดง sparkling หรืออะไรก็แล้วแต่นะขนมสนง snack เลยขอได้ตลอดกาลเลย แล้วที่นั่งเนี่ยเก้าอี้ที่นั่งเนี่ยคือมันแบบเธอมันดีมากนะมันแบบสามารถเหยียดขาได้อย่างนี้แล้วก็ปรับเก้าอี้ให้นอนเนี่ยฉันก็ทำตามที่เขาบอกนะฉันก็ปรับนอนแบบสบายๆคือเหมือนเรานอนไปเลยอ่ะแล้วตื่นมาก็ถึง Japan แล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีผ้าห่มแล้วเขาก็มีข้าวของต่างๆที่เล่มเราใช้ไม่ว่าจะเป็นแมสที่ปิดตา หูฟังของโซนี่หรือการบริการต่างๆแม้แต่เข้าไปในห้องน้ำของ BC เนี่ยมันก็จะมีพวก ของใช้ต่างๆไม่ว่าจะเป็น ล้างหน้าโฟมล้างหน้าก็มีใช่ป่ะแล้วก็มีน้ำหอมมีโลชั่นให้เราใช้ซึ่งมีแบรนด์มียี่ห้อต่างๆเลยตั้งอยู่ในห้องน้ำใช่ป่ะให้เราเลือกใช้ แล้วก็ห้องน้ำก็ไม่ไปรวมกับ economy หลายๆอย่างที่ฉันได้รับการ ให้บริการนะฉันรู้สึกว่ามันประทับใจมากๆเลยนะแต่สิ่งหนึ่งเมื่อฉันเข้าไปอยู่ถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยฉันมีความรู้สึกว่าเราได้รับการปฏิบัติที่แม่งสุดยอดเลยอ่ะมันเหมือนเราอยู่ในอีกระดับชั้นหนึ่ง อันนี้ไม่ได้หมายความว่าระดับสูงต่ำของความเป็นมนุษย์นะแต่ ระดับชั้นของการให้บริการที่มันแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเจนเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นการบริการการเสิร์ฟหรือ อะไรหลายๆอย่างอ่ะคือเราสามารถ เรียกร้องอะไรได้หลายอย่างไม่ฉันอยากนี่นี่ฉันอยากเอานั่นฉันอยากนี่อะไรเงี้ยเขาจะตามใจเราแล้วเขาจะดูแลเราอย่างดีมากเลยทุกคนณเวลานั้นน่ะมันทำให้ฉันรู้สึกตัวฉันพองและใหญ่มากคือเขาบริการดีมากเลยอะแล้วแบบคือมันเป็นสิ่งที่ฉันได้รับบริการครั้งแรกนะฉันก็รู้สึกเฮ้ย อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองอะมันณเวลานั้นหนึ่งคิดว่าไงป่ะ ถ้ากูมีตังค์กูก็จะนั่ง BC อีกแล้วแบบต้องมีเงินจริงๆเลยนะเงินเหลือๆเลยอะฉันก็อยากจะนั่ง ในชั้น BC class ไปตลอดเลยอะ หลายๆอย่างที่เราได้รับการบริการอะไรอย่างเงี้ยมันประทับใจมันดีจนบางครั้งเราเข้าใจเลยว่าอ๋อฉันเข้าใจละทำไมคนที่เขาแบบว่าบินแล้วแบบเขานั่ง BC ตลอดเนี่ย เพราะว่ามันมีความแตกต่างกับ Economy มากไม่ว่าจะเป็น ที่นั่งหรือการให้บริการหรือแบบความอำนวยความสะดวกสบายหลายๆอย่างอ่ะ มันแบบแบ่งแยกกันอย่างชัดเจนเลยเธอฉันก็เลยคิดว่าฉันเข้าใจคนที่นั่ง BC มาตลอดเลยว่าเขามีเงินเหลือๆด้วยนึกออกปะเขาก็มีเงินพอที่จะแบบ พาครอบครัวเขานั่งเพราะว่าฉันไปเนี่ยมีน้องคนหนึ่งเป็นเด็กประมาณสัก 3-4 ขวบนะพ่อแม่เขามาด้วยและเด็กเนี่ยเขานอนแบบสบายเลยฉันเลยรู้เลยว่าโอ้ครอบครัวนี้เขาต้องมีเงินมากพอสมควรนะเขาถึงแบบ นั่งชั้นแบบ business แล้วก็ให้ลูกเขานอนแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยมันดีหลายๆอย่างเลยทุกคน ก็ประทับใจมากนะ สักวันหนึ่งไม่แน่ถ้าฉันอายุ60ไปแล้วเนี่ยฉันนิ่งละ ฉันอาจจะเป็นนักเขียนชื่อดังที่แบบว่าเขียนหนังสือดังเหมือนอาจฉันมีสิทธิ์ที่จะฝันถูกป่ะฉันอาจจะเหมือน J.K. Rowling แล้วก็มีเงินมากพอบินไปประเทศนู้นประเทศนี้ประเทศนั้นฉันก็นั่ง BC ตลอดอะไรเงี้ยหรืออาจจะนั่ง First Class ก็ได้ใช่ไหมว่าถ้าฉันมีเงินมากพอฉันก็อยากลองนั่งสักครั้งหนึ่งนะว่าไอ้ First Class เนี่ยมันจะเป็นยังไง ก็สรุปว่ามันดีมากเลยหรือแม้ว่าเราจะอาบน้ำตอนที่เราใช้เล้านะเราจะเข้าไปอาบน้ำก็ได้นะแต่ว่าตอนที่ฉันเข้าไปในเล้าแล้วจะไปอาบน้ำเนี่ยปรากฏห้องน้ำมันเต็มเว้ยมันมีคนเข้าอยู่ทั้งสองห้องเลยอ่ะฉันแบบ โอ๊ยเสียดายมากเลยอ่ะมีคนใช้บริการอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้นะหนิงก็รู้สึกว่ารู้สึกตัวเองแบบเฮ้ยฉันตัวใหญ่มากเลยอ่ะกับการได้รับบริการแบบนี้ครั้งหนึ่งในชีวิตอะนะ มันก็ อยู่ในอีกเหมือนอยู่ในอีกระดับชั้นหนึ่งนะมันก็เป็นความประทับใจแล้วก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณFC หนิงนะที่ให้หนิงได้มีโอกาสได้นั่ง ชั้น Business Class ในครั้งนี้นะคะและหนิงคิดว่าหนิงก็คงอีกนานกว่าหนิงจะมีโอกาสได้นั่งแบบนี้อีกนะคะ ก็ขอให้เจ้าของตั๋วเครื่องบินนี้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะแล้วก็ขอให้ มีเงินหลั่งไหลเข้ามาขอให้ชีวิตแบบเป็นมหาเศรษฐีทุกชาติทุกภพไปอันนี้อวยพรจากใจเลยนะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะที่อยู่ๆใครคนหนึ่งจะมาตีตั๋วเครื่องบินให้หนิงได้ไปกินไปเที่ยวแบบนี้ใช่ปะหนิงโชคดีนะเหมือนหนิงเกษียณจริงๆเลยอะเกษียณชีวิตจากการทำงานขายบริการแล้วก็หนิงก็เกษียณประมาณอายุ40ปลายๆนะแล้วหนิงก็ได้รับอานิสงส์จากแฟนคลับหลายคน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่หนิงได้ตั๋วฟรีหนิงได้ตั๋วฟรีมาญี่ปุ่นนะหลายรอบแล้วหลายครั้งแล้วนะเมื่อคราวที่แล้วก็เป็นคุณนกตีพรีเมียมให้หนิงไปญี่ปุ่นพรีเมียมก็ถือว่าดีอีกระดับหนึ่งเลยนะคือดีรองจาก Business มานะคะมันจะมี Economy แล้วก็ Premium Business แล้วก็ First ใช่ไหมก็ไล่ไล่ไล่ไปอะ แต่ว่าไอ้ชั้นพรีเมียมเนี่ยสามารถเข้าไปใช้เล้าของ Business Class ได้เช่นกันนะคะทุกคน หนิงอยากจะบอกอย่างนี้นะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะทุกคนถ้าใครพอมีเงินเหลือๆนะลองมาใช้บริการแบบนี้สักครั้งหนึ่งนะมันไม่ใช่อะไรหรอกมันอาจจะทำให้คุณได้รับความบริการหรือหนิงไม่รู้ว่าจิตของใคร จะสัมผัสยังไงคิดยังไงนะแต่สำหรับตัวหนิงแล้วหนิงเป็นคนชอบสังเกตสังกา มันไม่ใช่แค่หนิงได้รับบริการแล้วหนิงจะรู้สึกดีนะจิตข้างในลึกๆหนิงรู้สึกเลยว่าเฮ้ย มันแบบมันเหมือนเราอยู่ในอีกระดับหนึ่งอีกเกรดชั้นหนึ่งเลยนะที่แบบ สังคมอีกแบบหนึ่งอะต้องพูดอย่างนี้ดีกว่ามันไม่ได้ด้อยหนิงไม่ได้ด้อยค่าคนที่นั่งแบบว่าชั้นประหยัดนะไม่ใช่นะคะทุกคนแค่เรารู้สึกว่ามันดีขึ้นเพราะเราไม่เคยได้รับไง ไม่ว่าคุณจะนั่งเกรดไหนระดับไหนความเป็นคุณค่าของความเป็นคนมันเท่ากันหมดแหละแต่ว่าหนิงพูดถึงการได้รับการบริการแล้วก็ ความประทับใจที่เราได้จากการซื้อตั๋วเครื่องบินแพงๆอ่ะมันมีอะไรค่ะในนั้น ไม่ใช่ว่านั่งแล้วมันไม่มีอะไรนะทุกคน โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาพูดถึงเรื่องการเช็คอินในช่อง Business Class กับ Economy แล้วก็ช่อง First Class อื่นๆนะว่าหนิงรู้สึกยังไงนะ โอเคนะคะ